เย้จะได้ดูทีมรักเราเตะแล้วนะคะ หลังจากที่ week ที่แล้วหยุดพักไปให้อีก ห้า คู่เขาเตะกันนะ week นี้ค่ะในพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ดลิเวอร์พูลเป็นคู่ปิดท้ายเลยนะคะ คู่ดึกลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนบอร์นมัธห้าทุ่มครึ่งนะคะ เป็นคู่ปิดท้ายของนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เลย แต่ก่อนที่จะไปดูลิเวอร์พูลนั้น โอ้โห ลิเวอร์พูลอยู่ในใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดนะคะ วันนี้ทีมชาติไทยมีการแข่งขันด้วยนะคะ ที่จะพบกับทีมชาติโอมานค่ะในศึกเอเชียนคัพรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นะคะ เป็นนัดที่ สอง วันนี้เตะกันสามทุ่มครึ่งค่ะ พอดิบพอดีเลย ดูบอลไทยจบต่อด้วยลิเวอร์พูลเราเลยนะคะ ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยชนะมาในเกมแรกใช่ไหม แต่ถ้าเกมนี้ชนะก็คือเข้ารอบทันทีเลยนะ คือการเจอโอมานมันก็ยากมากๆเลยแหละ แต่ว่า เราก็ต้องมีศรัทธานะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงความมั่นใจด้วยนะคะ ยังไงส่งแรงใจแรงเชียร์นะคะไทยแลนด์สู้ๆจ้าขอให้ชนะให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยากก็เถอะนะ สู้ อ่ะกลับมาที่ทีมรักของเราในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลดำรงเป็นจ่าฝูงของตารางอยู่นะคะ มีอยู่ สี่สิบห้า แต้ม ซึ่งแข่งเท่ากับอันดับ สอง อย่างซิตี้ค่ะ ซิตี้เนี่ยมีอยู่ สี่สิบสาม แต้ม เขามาแล้วค่ะ เขาจี้ตรูดเรามาแล้ว แต่เดี๋ยวซิตี้เขามีเตะนัดตกค้างอยู่นะคะลิเวอร์พูลเราก็เตะนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ไปก่อน วันนี้ต้องกำชัยให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าพลาดเนี่ย อือหือ มันเสียวมากๆ ไม่อยากจะคิด ส่วนทางด้านของคู่แข่งเราบอร์นมัธตอนนี้อยู่อันดับ สิบสอง ของตารางนะคะ มีอยู่ ยี่สิบห้า แต้ม จะต้องบอกว่าในช่วงหลังนี้ฟอร์มเขาจัดจ้านมากเลยค่ะทุกคน คือ แปด เกมหลังในลีกแพ้แค่นัดเดียว ชนะ หก แล้วก็เสมอไป หนึ่ง นี่ล่าสุดค่ะ แพ้ให้กับสเปอร์นะคะ สาม ประตูต่อหนึ่งผลงานในช่วงหลังนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ อยู่ในช่วงของความมั่นอกมั่นใจเลย มาดูในเรื่องของความพร้อมนะคะ ทางฝั่งของบอร์นมัธเนี่ย ก็จะไม่มีมาโกเซเนซี่กองหลังตัวเก่งนะคะ ที่ติดโทษแบนนะ รวมไปถึงดันโกออตตาราแล้วก็อองตวนเซเมนโยด้วยนะคะ ที่กลับไปรับใช้ทีมชาติ ทางฝั่งผู้เล่นของลิเวอร์พูลที่มีอาการบาดเจ็บก็หน้าเดิมๆเลยค่ะ เยอะแยะมากมายนะ ส่วนซาร่ากับเอนโดก็ไปรับใช้ทีมชาติ ล่าสุดได้รับข่าวร้ายมาด้วยนะคะสำหรับโมเมดซาร่าได้รับอาการบาดเจ็บด้วย ส่วนผู้เล่นที่เหลือก็ได้พักกันอย่างเต็มที่ค่ะ วันนี้จะจัดผู้เล่นที่ชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะคะ เพราะว่าเกมนี้ไปเยือนบอร์นมัธด้วย ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน เพราะว่าในฤดูกาลที่แล้วจำได้ดีเลย นัดที่ลิเวอร์พูลค่ะ เอาชนะแมนยู เจ็ดศูนย์ นั้น นัดต่อไปเจอบอร์นมัธ ไปพ่ายกับบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ดูสิ มันน่าตีไหมล่ะ เออ ชนะแมนยู เจ็ดศูนย์ ไปแพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ในฤดูกาลที่แล้วนะคะ ก็ฟอร์มเราไม่ดีจริงๆแหละนะ ส่วนในฤดูกาลนี้ค่ะ ในบ้านลิเวอร์พูลก็เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็มีในบอลถ้วยด้วยนะคะลิเวอร์พูลก็บุกไปชนะ สองหนึ่ง ในส่วนของสถิติลิเวอร์พูลก็ดูเหนือกว่าบอร์นมัธมากๆนะคะ เกมนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของบอร์นมัธแล้วก็ช่วงนี้บอร์นมัธก็คือฟอร์มดีมากๆ แต่ว่าขุมกำลังเนี่ยยังดูเป็นรองลิเวอร์พูลอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับเนี่ยขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคนนะ แต่ว่าในเกมรุกเขาก็ยังมีไม้เด็ดไม้ตายของเขาอยู่ โอ้โห โซลันกี้นี่แบบ อย่านะคะ อย่านะคะ อย่ายิงทีมเก่านะคะ เออ ทางด้านของบอร์นมัธเขาก็มีตัวจี๊ดของเขาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซลันกี้หรือว่าจะเป็นไคเวิร์ดนี่ก็น่ากลัวนะ เพราะทางด้านของลิเวอร์พูลเราก็ขาดฟูลแบ็กตัวหลักไปทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นเทนนะคะ แบ็กขวาแล้วก็แบ็กซ้ายซิมิการ์ดล็อบโบก็ยังไม่มานะคะ เราก็จะต้องใช้ โซโกเมสเจ้าหนูแบดรี่ฝากความหวังไว้ด้วยนะจ๊ะ แต่ถือว่าเกมรับลิเวอร์พูลค่อนข้างดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเสียประตูกันบ้าง วันนี้ก็หวังพึ่งให้แนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยทำประตูให้ได้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ขอทายสกอร์ลิเวอร์พูลบุกไป ชนะบอร์นมัธแล้วกันนะคะที่ สองประตูต่อหนึ่งค่ะ เป็นจ่าฝูงแบบ ยาวไปค่ะ